สอบขึ้นรือลงออจากขบบนรถด้วยขาตำบลรถสอบเที่ยวสถานีบั สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนาำของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดนินทางขอให้ผู้โดยสารท,ท,ท่านเดนินทางสูถ่ถึงหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและบอกเป็นอย่างยิ่ว่าในการเดินทางครั้งต่อ,อไปการรถไฟคงมีโอ,อ,โอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ